ฉันได้ดูแค่นี้แหละ รีบไปแล้ว กลับไปฝึกในนรกมาใหม่
อะไรวะ
เฮ้ยมาแล้วสินะ
เฮ้ยปืนใหม่โอ้มาสักที
นายคิดว่ามีคนเดียวเหรอ เฮ้ย ว้าว สุดยอดนิ่งๆ ว้าว พลังนี่มัน ช่างดีซะเหลือเกินขอบใจมากเลยนะไม่เป็นไร
นี่พี่สุดหล่อ ผมขอบ้างดิ
ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ
ไหวเลย
ไปแล้วรีบไปได้แล้ว
โถ่เว้ยมีของต้องไม่แบ่งกัน
ฉันมาแล้ว อ่ะนี่พวกของนาย ขอบใจมาก เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อนายยังไหวใช่ไหมสบายมาก